สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็น คลิปการสอนแยกตัวประกอบ ครับต่อจากคลิปที่แล้วคลิปแรกเนี่ยเราสอนแยกตัวประกอบ แบบแจกแจงมาแล้ว เป็นวิธีแรกของการแยกตัวประกอบนะครับ แบบแจกแจงหรือวิธีการดึงตัวร่วมนั่นเอง ต่อมาเป็นวิธีการแยกตัวประกอบวิธีที่2นะครับเขาเรียกว่าการ แยกตัวประกอบ ของพหุนามดีกรี2นะครับตัวแปรเดียว ตัวแปรเดียวก็คือ มีตัวแปรเพียงแค่ตัวเดียว ไม่ปนกับตัวแปรอื่นเช่นถ้ามี x ก็มีแต่ x อย่างเดียว มี y ก็มีแต่ y อย่างเดียวนะครับเรียกว่าตัวแปรเดียว นะครับ วิธีการแยกตัวประกอบดีกรี2ตัวแปรเดียวเนี่ยเขาจะเขียน ได้อยู่ในรูปของ ax กำลัง2บวก bx บวก c นะครับ โดยที่ให้ตัว a ตัว b ตัว c เนี่ยเป็นค่าคงตัวคำว่าค่าคงตัวคืออะไร ก็คือค่าของตัวเลขนั่นเอง นะครับ แล้วก็ตัว a เนี่ยต้องไม่เป็น0ด้วยนะ เพราะถ้าตัว a เป็น0เนี่ยพอมันไปคูณกับ x กำลัง2ตัวแปร x กำลัง2มันจะหายไป อย่างนี้เราจะไม่ได้เรียกดีกรี2แล้ว นะครับ แล้วก็เราก็มีตัว x เนี่ยเป็นตัวแปร ตัวแปรนี้จะเป็นตัว x ตัว y ตัว z ตัวอะไรก็ช่างก็ได้แล้วแต่โจทย์จะให้มานะครับแต่ตอนนี้ตอนเรา เรียนเรื่องใหม่ๆเนี่ยเราเป็น x ก่อนแล้วกัน จะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ ทีนี้การแยกตัวประกอบในรูปแบบตัวนี้เนี่ยมันจะมีอยู่2กรณี นะครับแบ่งได้เป็น2กรณี กรณีที่1นะครับ กรณีที่ไอ้เจ้าตัว a เนี่ยเป็นเลข1ตัว a เป็นเลข1ตัว a เป็นเลข1ก็คืออะไรก็คือ สัมประสิทธิ์ของตัว x กำลัง2เนี่ยเป็นเลข1นะครับเป็นเลข1ส่วนตัวที่เหลือเนี่ยเป็นอะไรก็ได้ ตัว b ตัว c เป็นเลขอะไรก็ได้แต่ต้องเป็นจำนวนเต็ม นะครับเห็นไหมครับตัว c กับตัว b กับตัว c เนี่ยเป็นจำนวนเต็ม ตัวอย่างเช่น x กำลัง2บวก 2x ลบ15อย่างเงี้ยเห็นไหมครับ ตัวเลขหน้า x กำลัง2เป็น1หรือจะเป็น x กำลัง2บวก 9x บวก20สังเกตนะหน้า x กำลัง2เป็น1นะครับ รูปแบบโจทย์ตัวนี้เนี่ยมันจะมีอยู่3พจน์นะครับก็คือ พจน์ที่เป็นยกกำลัง2พจน์ที่เป็นตัวแปร x ยกกำลัง1แล้วก็พจน์ที่ไม่มีตัว x ก็คือมีแต่ตัวเลขอย่างเดียวให้น้องสังเกตว่ามันจะมีอยู่3พจน์ นะครับ ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือรูปทั่วไปของเจ้าตัวกำลังสอง ตัวนี้เนี่ย เราสังเกตดีๆนะครับว่าตัวนี้มันคือ x กำลังสอง x กำลังหนึ่ง ครับ x กำลังสอง x กำลังหนึ่ง ตรงกำลังเนี่ย โจทย์ ถ้าเป็น ให้เราดูแบบงงมากขึ้นเขาอาจจะใช้ตัวเลขอื่นก็ได้ เช่น นะครับ x กำลังสี่ ตัวนี้จะกลายเป็น x กำลังสอง x กำลัง6ตัวนี้จะกลายเป็น x กำลัง3สังเกตนะครับตัวหน้าเนี่ยจะยกกำลังเป็นเลขคู่ ตัวหลังยกกำลังเป็น ครึ่งหนึ่งของตัวหน้านะครับ เป็นครึ่งหนึ่งของตัวหน้า ถ้าไอ้นี่กำลัง4ไอ้นี่จะกำลัง2ไอ้นี่กำลัง6ไอ้นี่จะกำลัง3นะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยยกตัวอย่าง ดูในโจทย์แล้วกันนะครับโอเคเรามาดูวิธีการทำก่อนดีกว่า รูปแบบกรณีแรกนะครับถ้าหน้า ตัว x กำลังสองเป็นเลขหนึ่งเนี่ย เรามีขั้นตอนดังนี้ครับขั้นแรก ให้เราแยกวงเล็บออกเป็น2วงเล็บ ในรูปของการคูณกัน พอเราแยกออกมาเป็น2วงเล็บปั๊บ เครื่องหมายในวงเล็บให้ดูจาก หน้าตัว c นะครับให้ดูจากหน้าตัว c ว่าเราจะใส่เครื่องหมายอะไร ทีนี้การใส่เครื่องหมายหน้าตัว c ตัว c เนี่ยมันจะมีอยู่2เครื่องหมายนะครับก็คือกรณีที่1ถ้าเครื่องหมายหน้าตัว c เป็นบวก เครื่องหมายทั้งสองวงเล็บจะต้องเหมือนกัน เช่น x กำลังสอง อะไรไม่รู้แหละเครื่องหมายตรงนี้ bx แต่เครื่องหมายหน้า c เป็นบวก นะครับขั้นแรกคืออะไรเขียนวงเล็บในรูปคูณกัน เห็นไหมครับ เขียนวงเล็บในรูปคูณกันแล้วใส่เครื่องหมายตามเครื่องหมายหน้าตัว c ตอนนี้เครื่องหมายหน้าตัว c เป็นบวก ให้เราใส่เครื่องหมายเหมือนกัน เครื่องหมายเหมือนกันคืออะไรอาจจะเป็นบวกบวกก็ได้ หรือเป็นลบลบก็ได้ อันนี้คือเครื่องหมายเหมือนกัน ส่วนกรณีที่2กรณีที่เครื่องหมายหน้าตัว c เป็นลบ นะ ถ้าเครื่องหมายหน้าตัว c เป็นลบ เครื่องหมายทั้งสองวงเล็บ ต้องต่างกัน ต้องต่างกันนะ เช่น x กำลังสอง bx ลบ4นะเครื่องหมายเป็นลบแล้ว เขียนวงเล็บให้อยู่รูปของการคูณกัน2วงเล็บเครื่องหมายต่างกันคือบวกกับลบหรือเราใส่ตรงนี้เป็นลบกับบวกก็ได้นะครับสลับที่กันได้ไม่เป็นไรแต่ขอให้มันต่างกันก็พอ ครับ ขั้นตอนแรกเรียบร้อยไปดูขั้นที่2ครับ ขั้นของการแยก ตัวประกอบออกมานะครับ ขั้นที่2เนี่ย ให้เราแยกตัวแปรไอ้เจ้า x กำลังสองเนี่ยออกเป็น2ตัวนะครับแยกใส่ไว้ข้างหน้าวงเล็บนะครับ x กำลังสอง bx c เราแยกตัว x x กำลังสองมันคืออะไร x กำลังสองมันคือ x คูณอยู่กับ x นะครับเราแยกมาเป็น x 1ตัว x 1ตัวเขียนไว้ข้างหน้านะครับเขียนไว้ข้างหน้าตรงนี้ พอเราเขียนเสร็จ ไปขั้นที่3ไปดูที่ค่าตัว c แล้ว นำค่า c มาแยกตัวประกอบ เขียนในรูปผลคูณ2จำนวนคือ ไอ้เจ้าตัว c เป็นเลขอะไรเราก็ไปหามาว่ามันมีเลขอะไรคูณกันได้ตัว c บ้างที่เป็น2ตัวเขียนมาให้หมดเลยนะ บางที ไอ้เจ้าตัว c เนี่ย มันมีคู่หลายคู่ที่คูณกันได้เหมือนกันนะครับ โดยใส่ไว้ข้างหลัง x กำลังสอง bx c เมื่อกี้ x กำลังสองเนี่ยใส่ข้างหน้า x กับ x ส่วนตัว c เราแยกออกมาเป็นตัวคูณกัน2ตัวนะครับเราก็เอามาใส่ข้างหลัง mn เห็นไหมครับทีนี้ไปดูขั้นที่4ขั้นที่4ขั้นที่4นะครับ เมื่อกี้เราใส่ตัว x กับตัว c แยกออกมาเรียบร้อยนะครับขั้นที่4เราก็ไปเช็คดูว่า ไอ้ที่เราแยกมาเนี่ยถูกหรือไม่นะครับโดย วิธีเอาใกล้คูณใกล้ และไกลคูณไกล พอคูณกันเสร็จนะครับใกล้คูณใกล้ไกลคูณไกลแล้วเราจับมาบวกกันจะต้องได้เท่ากับตัวตรงกลาง ตรงนี้ผมจะทำให้ดูในตัวอย่างนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ ตัวอย่างที่1 x กำลังสองบวก15 x บวก56ขั้นตอนแรกเลย เขียนในรูปของการ แยกตัวประกอบ2วงเล็บนะครับ เขียนวงเล็บไปก่อนเลย2ตัว นะครับขั้นแรกเขียนวงเล็บ พอเราเขียนวงเล็บที่อยู่รูปของการคูณกันให้เราดูเครื่องหมายตรงหน้าตัว c นะครับเครื่องหมายเป็นบวก เครื่องหมายเป็นบวกเนี่ยมันจะใส่ได้2แบบคือใส่เป็น บวกบวก หรือลบลบ นะเครื่องหมายเป็นบวกเนี่ยใส่ได้เป็นบวกบวกหรือลบลบ ทีนี้เครื่องหมายตรงนี้เราจะเลือกเป็นบวกบวกหรือลบลบให้เรามาดูตรงนี้ครับ ถ้าตรงนี้เป็นบวก เราจับตัวบวกมาใส่เลย บวกบวก นะครับ จับตัวบวกมาใส่นะถ้าตรงนี้เป็นบวกนะเราก็ใส่เป็นบวกบวก ขั้นตอนต่อไปตัวหน้า x กำลังสองเราแยกออกมาเป็น2ตัวคือ x กับ x ตัวหลัง56เราก็บอกแล้วว่าเอา56ไปแยกตัวประกอบดูนะครับ56มีอะไรคูณกันได้56บ้างนะครับ56มีอะไรคูณกันได้56บ้าง เรามาดู7 8 56 7คูณ8อะไรครับ มีไหม1กับ56มีไหมครับ1กับ56 56ถ้าใครยังนึกไม่ออกว่ามีอะไรบ้างให้เราใช้วิธีเอา56นำไปหารสั้น ครับแนะนำให้เอา56ไปหารสั้น ครับนะหารสั้นดูสิ เขียนตรงนี้เนาะ56 ไปหารสั้น เอาแม่2แล้วกันแม่2 2 2 4นี่เหลือ1ลบกันนะ2 8 16 2 1 2 2 4 8 2 1 2 2 7 14โอเคได้จำนวนเฉพาะแล้วก็หยุดได้สังเกตครับมันมีหลายตัวมากทีนี้ก็จับคู่เลย เอา2ตั้งไว้ก่อนตัวหนึ่งตัวแรก2ส่วนที่เหลือก็จับคูณกัน2คูณ2ได้4 4 7 28นะครับก็คือ2คูณ28ก็ได้56นะต่อไปจับเป็น2ตัว2คูณ2เป็น4 2 2 4นะครับแล้ว2คูณ7ได้14 56ต่อไปจับ3ตัว2 2 4 4 2 8 8เมื่อกี้คูณกับ7เห็นไหมครับเพราะนั้น56จะมีอยู่1 2 3 4 4ตัวที่คูณกันได้56ทีนี้เราจะเลือกตัวไหนให้เรามาดู วิธีการเลือกก็คือถ้าตรงนี้เป็นเครื่องหมายบวก นะครับถ้าตรงนี้เป็นเครื่องหมายบวก ให้เราไปเลือกตัวที่มันบวกกัน ตัวที่มันบวกกัน แล้วได้ตัวเลขตรงนี้ครับ ไปเลือกตัวที่มันบวกกัน แล้วได้ตัวเลข15สังเกตนะ7กับ8เราจะใส่8กับ7หรือ7กับ8ตรงนี้ก็ได้ ขั้นตอนที่4คืออะไรเช็คคืออะไรครับใกล้คูณใกล้นี่ครับใกล้คูณใกล้ บวก7คูณ x ก็ได้บวก 7x ไกลคูณไกล นะครับตัวไกลเนี่ยคูณกับตัวไกลบวก x คูณกับบวก8ก็ได้เป็นบวก 8x แล้วจับบวกกัน นะครับจับรวมกันขั้นตอนที่4มันได้เท่าไหร่ครับ 7x บวก 8x ก็ได้เป็นบวก 15x เห็นไหมครับว่า บวก 15x เท่ากัน นั้นเราก็สรุปเลยว่าคำตอบเรา x บวก7คูณกับ x บวก8ถูกต้องนะครับ โอเคนะครับ อ่ะมาลองข้อ2นั้น เขียน2วงเล็บไปก่อนนะครับมี3พจน์นะครับเขียน2วงเล็บแยกตัวประกอบ พิจารณาเครื่องหมายเครื่องหมายเป็นบวกแสดงว่า อาจจะเป็นบวกบวกหรือลบลบ จะดูว่าเป็นบวกหรือลบให้มันดูตรงนี้ครับทางนี้เป็นบวกใส่บวกทั้งคู่ x กำลังสองแยกมาเป็น x คนละตัว8ไปตั้งหาครับตั้งหาไปหารสั้นก่อนก็ได้อ่ะ นี่ เอาแม่2เลย2 4 8ให้เราเอาจำนวนเฉพาะหารอย่างเดียวนะครับ โอเค 2 4 8 2 2 4หารจนเหลือ1ก็ได้ครับ และ ทีนี้เรามาดูว่า8มีอะไรคูณกันได้บ้าง ตั้งตัวเดียวก่อน2คูณกับ แล้วนี้ก็จับคู่กันครับ2คูณ2ได้4อันนี้1ก็4 4 2 8ต่อไปก็จับคู่อีก2 2 4คูณ2ได้เท่ากัน อันนี้ก็2 2 4 4 2 8คูณ1ก็คือ1คูณ8แสดงว่า8มันได้แค่2ตัว ขั้นตอนต่อไป ถ้าตรงนี้เป็นบวกให้เราเลือกคู่ที่จับบวกกันแล้วได้ตัวนี้ คู่นี้ใช่ไหมครับ2 4เห็นไหม เช็คครับใกล้คูณใกล้ ไกลคูณไกล บวก x คูณบวก4ได้บวก 4x จับบวกกัน ได้บวก 6x บวก 6x ไปดูครับเห็นไหมครับ ตรงกันเครื่องหมายก็ต้องตรงกันด้วยนะครับเพราะนั้นคำตอบเราก็คือ x บวก2 x บวก4เรียบร้อย อ่ะไปดูตัวต่อไปนะตัวอย่างต่อไปตัวอย่างต่อไป ตัวอย่างที่3ครับ มี3พจน์เหมือนเดิมนะครับ แยกเขียน2วงเล็บไปก่อน เครื่องหมายข้างหลังเป็นบวก เห็น <coughs> ไหมครับเครื่องหมายข้างหลังเป็นบวก เราก็จะใส่ได้ทั้ง บวกบวก หรือลบลบ ทีนี้เครื่องหมายจะใส่บวกหรือลบให้มาดูนี้ถ้าตรงนี้เป็นลบเลือกคู่ลบลบมาเลยครับ นี่ นะ ต่อไป x กำลังสองก็จะเป็น x กับ x <coughs> เรียบร้อย32ทีนี้ไปดู32เราตั้งไปหารสั้นหารสั้นเอา32หารสั้น เป็นเลขคู่เอาเลข2เลยจำนวนเฉพาะ2 1 2ลบกันตัวนี้จะเหลือ1 2 6 12 2 8 16เลขคู่เหมือนเดิม2 4 8 2 2 4 2 1 2ให้มันเหลือ1เลย ทีนี้เราก็มาดูว่า32เรามีเลขอะไรบ้าง เขียนไว้ตรงนี้แล้วกันเขียนตรงไหนดี เขียนไว้นี่เนาะ เจ้า32มีอะไรบ้างเอาตัวแรกจับ2ตั้งไว้ก่อนตัวเดียว ส่วนที่เหลือคูณกันให้หมดครับนี่2ตัวเดียว2 2 4 4 2 8 8 2 16 16คูณ1ก็ได้16เหมือนเดิม ไปจับเป็นคู่ครับ2คูณ2ได้4เขียนไว้ เมื่อกี้ตัวนี้จับไปแล้วที่เหลือ2คูณ2คูณ2 2 2 4 4 2 8 ต่อไปจับ3ตัว2 2 4 4 2 8เรามีแล้วนะ8กับ4ต่อไป3ตัว2 2 4 4 2 8 8 2 16มีแล้วโอเคตัวสุดท้ายคืออะไร1คูณด้วย32นั่นเอง <coughs> สังเกตนะครับเครื่องหมายข้างหลังเป็นบวก หลักการยังทำเหมือนเดิม ให้เราเลือกตัวเลข ที่บวกกันแล้วได้ตัวกลาง ก็คือเลข12คู่ไหนครับที่บวกกันได้12 4กับ8ใกล้คูณใกล้ ลบ4คูณบวก x ลบคูณบวกได้ลบ ไกลคูณไกล บวก x คูณลบ8บวกคูณลบได้ลบ ทับบวกกัน นี่ได้ลบ 12x เห็นไหมครับลบ 12x ลบ 12x ตรงกลางพอดีเป๊ะเพราะฉะนั้นคำตอบเราคือ x ลบ4 x ลบ8นะ มาดูตัวอย่างที่5ก่อนแล้วกัน เห็นเครื่องหมายเหมือนกันนะเอาตัวอย่างที่5ก่อน เขียน2เล็บคูณกัน เดิม นี่ เครื่องหมายเป็นบวก แสดงว่ามันต้องเหมือนกัน เหมือนกันแต่นี่เป็นลบก็ต้องใส่ลบลบ นะ x กำลังสองก็จะเป็น x กำลัง1กำลัง1ตัวเดียวตัวเดียว แล้วเราก็ไปหาว่า6อะไรคูณกันได้6บ้าง ครับ ตั้งหารสั้นอ่ะ ถ้าใคร นึกไม่ออก2 3 6 3 1โอ้สบายเลยข้อนี้ เลข6มีคือ2คูณ3แล้วก็1คูณ6นะครับคูณได้6หลักการยังเหมือนเดิมครับถ้าข้างหลังเป็นบวกให้เอาเลขที่บวกกันแล้ว ได้ตัวนี้2กับ3เห็นไหม ใกล้คูณใกล้ ลบ 2x ไกลคูณไกล บวกคูณลบได้ลบ 3x จับบวกกันได้ลบ 5x เห็นไหมครับลบ 5x เห็นไหมตรงนะนั่นคือคำตอบเรา แยกตัวประกอบมาได้เป็น x ลบ2กับ x ลบ3โอเค นี้คือโจทย์ที่ในกรณีที่ตัวหลังเป็นบวก เห็นไหมครับตัวหลัง เป็นบวกตัวหลังเป็นบวก ตัวหลังเป็นบวกตัวหลังเป็นบวก ทีนี้เรามาดูโจทย์ในกรณีที่ตัวหลังเป็นลบบ้าง นี่ตัวหลังเป็นลบ หลักการทำเหมือนเดิมครับ เขียนส่งเล็บไปก่อนมี3โพสต์เห็นไหม ถ้าตัวนี้เป็นลบ ให้เราใส่เครื่องหมายต่างกัน เราจะใส่เป็นบวกลบ บวกก่อนลบก่อน บวกก่อนแล้วค่อยลบหรือลบก่อนแล้วค่อยบวกก็ได้นะครับ ได้หมด ใส่เป็นบวกลบแล้วกัน ขั้นตอนต่อไป x กำลังสองก็แยกเหมือนเดิมครับ x x นี่หลักการทำเหมือนเดิมเลยต่อไปเอา42ไปหาร หาตัวประกอบ ครับ เลขคู่เอาแม่2 2 2 4 2 1 2 3 7 21 7 1 7โอเค แสดงว่า42เรามีเลขที่คูณกันก็คือ จับ2ไว้ก่อน2 7 3 21เห็นไหมครับต่อไป3 2 6 7คูณ1ได้7นี่ต่อไป เห็นไหม มีไหม7 2 7 2 14เห็นไหม14คูณ3ก็ได้นี่ก็3 3กับ14ก็ได้ นะครับ มีอีกไหม3 7 21 21 2อ่ะ3นะครับต่อไปตัวสุดท้ายครับ1กับทั้งหมด1กับ42เอาละทีนี้เรามาดู ในกรณีที่ถ้าข้างหลังเป็นลบ นี่ โอเค ให้เราเลือกตัวเลข ที่ลบกัน แล้วได้ตัวตรงกลาง ลบตัวนี้ที่ไม่เขียนเลขตรงนี้แปลว่าตัวเลขตรงนี้มันมีเลข1อยู่นะครับ มีเลข1อยู่ เลือกตัวเลขที่ลบกันแล้วได้เลข1นั่นเอง มีอะไร6กับ7ครับเราเลือกตัวนี้นะ7ทีนี้ให้เรามาดูเครื่องหมายครับ เราจะใส่อะไร เราจะเลือก6กับ7นี่คือตัวที่เราเลือกแหละ6กับ7ต่อไปให้เรามาดูเครื่องหมายตรงนี้ครับ ถ้าเครื่องหมายตรงนี้เป็นลบ ให้เราเอาเลขมาก ไปใส่ที่เครื่องหมายนี่นะ ตามเครื่องหมายเลยนะ ถ้าตรงนี้เป็นลบให้เราเลขมากไปใส่ที่เครื่องหมายลบ นี่เครื่องหมายลบเอาเลขน้อยไปใส่เครื่องหมายบวก ใกล้คูณใกล้ บวก 6x ไกลคูณไกล บวกคูณลบได้ลบ 7x จับบวกกันได้ ลบ 1x เห็นไหมครับตรงเป๊ะเลย ครับ สองเล็บก็จะได้เป็น x บวก 6 x ลบ7ครับ มาดูต่อ ต้องฝึกทำให้คล่องๆนะครับ แยกเป็นสองเล็บ เครื่องหมายลบ ใส่เป็นบวกลบ x กันสองก็ใส่เป็น x กับ x 16แยกตัวประกอบเลย ครับ 2 8 16 2 4 8 2 2 4 2 1 2เนี่ยเพราะฉะนั้น16ยึดตัวเดียวก่อน2คูณกับ2 2 4 4 2 8ต่อไปจับคู่นี้4อันนี้4อันนี้4 16แล้วก็8กับ2โอเคมีแล้วต่อไปก็1กับ16ต่อไปเราจะเลือกเลขตัวไหนให้เรามาดูนะครับ เนื่องจากตรงนี้เป็นลบ เอาคู่ที่ลบกัน เอาคู่ที่ลบกันแล้วได้ตัวเลขตรงนี้ นะครับ นะ8ลบ2นะได้6 8ลบ2ได้6นะครับเราเลือก8กับ2มาหรือ2กับ8นั่นแหละนะครับได้6ขั้นตอนต่อไปให้ดูเครื่องหมายตรงนี้ ถ้าตรงนี้เป็นบวกเอาเลขมากไปใส่ที่เครื่องหมายบวก นะครับอย่างข้อเมื่อกี้ สังเกตนะข้อเมื่อกี้ตรงนี้เป็นลบนะครับเอาเลขมากไปใส่เครื่องหมายลบ เห็นไหมแต่ข้อนี้ ครับข้อนี้ ตรงนี้เป็นบวกเอาเลขมากไปใส่ตรงเครื่องหมายบวกนะครับส่วนเลขน้อยก็ไปใส่ปกติ ใกล้คูณใกล้ บวกคูณบวกก็ 8x ใกล้คูณไกล ลบ 2x นะบวกคูณลบได้ลบจับบวกกันก็ได้ 6x นะครับบวก 6x นั้นคำตอบ ของเราที่ได้ก็คือ x บวก8 x ลบ2โอเค เดี๋ยวเราค่อยมายกตัวอย่างต่อไปในคลิปต่อไปนะครับผม ขอบคุณครับ